อีกสถานการณ์หนึ่งนอกจากเรื่องของสงครามในยูเครนที่เกิดขึ้นในยุโรปแล้วนะคะอีกสมรภูมิหนึ่งที่น่ากังวลเช่นกันนะคะก็คือ สงครามในกาซานะคะที่เกิดในตะวันออกกลางซึ่งก็ยังมองไม่เห็นนะคะถึงหนทางของการยุติสงครามที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี 2023 นะคะโดยตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะอิสราเอลเนี่ยได้เริ่มโจมตีทางอากาศฉนวนกาซาอีกครั้งนะคะโดยบอกว่าการโจมตีเนี่ยเป็นการโจมตีเชิงป้องกันนะคะเพราะว่า มีรายงานว่าฮามาสเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะก่อเหตุอีกแล้วก็ไม่ยอมที่จะปล่อยตัวประกันออกมา แล้วก็เมื่อการโจมตีเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมนะคะข้อเสนอ3เฟสที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีสหรัฐนะคะแล้วก็อียิปต์กาตาร์เนี่ยเป็นตัวกลางที่จะเจรจากันหลายเดือนเลยเพื่อให้บรรลุข้อตกลงนะคะเป็นการหยุดยิงแล้วก็ดำเนินการกระบวนการ3เฟสเพื่อไปสู่การที่จะยุติสงครามในกาซาอย่างถาวรแล้วก็เพื่อที่จะนำไปสู่การบูรณะเนี่ยมันก็ไม่ได้เดินต่อนะคะความจริงเขามีเรื่องเฟสแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหยุดยิง6สัปดาห์ เริ่มเมื่อวันที่19มกราคมนะคะแล้วก็หวังว่าจะนำไปสู่การเจรจาเฟส2เฟส3นะเพื่อให้สงครามมันยุติลงแล้วก็ปรากฏว่าพอหยุดยิงเนี่ยครบ6สัปดาห์แล้วนะคะก็ไม่ได้มีการที่จะต่อ อายุของการหยุดยิงต่อไปนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการเดินหน้าของเฟส2เฟส3ที่ได้มาจากข้อเสนอ3เฟสนี้ออกไปนะคะแล้วก็ปรากฏว่าสถานการณ์ในภาคพื้นเนี่ยก็มีความรุนแรงมากขึ้นนะคะซึ่งล่าสุดเมื่อวานเนี่ยอิสราเอลเนี่ยก็ได้ประกาศนะคะเริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินที่กว้างขวางในกาซาอีกครั้งค่ะหลังมีการปิดล้อมไม่ให้มีการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในกาซาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมอิสราเอลบอกนะคะว่าเป้าหมายของการทำปฏิบัติการภาคพื้นดินครั้งใหม่เนี่ยก็เพื่อกดดันฮามาสนะคะให้ปล่อยตัวประกันที่เหลือออกมาแล้วก็เป้าหมายใหญ่ของเขาในการทำสงครามก็คือเพื่อทำลายกลุ่มฮามาสค่ะ โดย IDF นะคะหรือกองกำลังป้องกันอิสราเอลซึ่งก็คือกองทัพอิสราเอลเนี่ยเรียกปฏิบัติการครั้งใหม่นี้นะคะว่า Gideon Chariot ซึ่งเป้าหมายที่มันอาจจะเป็นไปได้นะคะก็ครอบคลุมถึงการยึดครองฉนวนกาซาระยะยาวแล้วก็ปฏิบัติการภาคพื้นดินที่เปิดฉากขึ้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Gideon Chariot ค่ะ โดยกองทัพอิสราเอลเนี่ยบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกองทัพอิสราเอลได้เริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินอย่างกว้างขวางในทางตอนเหนือแล้วก็ตอนใต้ของฉนวนกาซาได้ทำลายแล้วก็รื้อถอนโครงสร้างพื้นฐานของผู้ก่อการร้ายไปนับ10แห่งนะคะอันนี้กองทัพอิสราเอลระบุแบบนี้แล้วก็มีการส่งกำลังไปยังจุดสำคัญหลายจุด IDF เนี่ยบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้แบ่งเป็น3หลักอย่างแรกเนี่ยก็คือควบคุมปฏิบัติการในสถานที่ที่กองทัพอิสราเอลเข้าไปแล้วก็ทำลายโครงสร้างพื้นฐานทั้งบนดินใต้ดินของฮามาสซึ่งอิสราเอลเนี่ยเรียกว่าผู้ก่อการร้ายส่วน2เนี่ยคืออพยพคนออกจากพื้นที่นะคะอิสราเอลเนี่ยบอกว่าเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและ3เนี่ยก็คือพุ่งเป้าไปที่ระบบควบคุมและบัญชาการ
במהלך המבצע
ของฮามาส
נגביר ונרחיב את השליטה המבצעית ברצועת עזה,
เพื่อทำให้ทั้งศักยภาพ ทางการทหารแล้วก็การ
תוך טיהור הרצועה והנעת האוכלוסייה לשם הגנתה,
ปกครองของฮามาสในกาซาเนี่ยล่มสลายลง
בכל המרחבים בהם נפעל.
อิสราเอลบอกนะคะว่าเป้าหมายของปฏิบัติการภาคพื้นดินครั้งใหม่ก็คือเพื่อปล่อยตัวประกันที่ฮามาสยังควบคุมตัวเอาไว้นะคะซึ่งรายงานก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตัวประกันที่ยังอยู่ในกาซาเนี่ยมีอยู่ประมาณ58คนนะคะแล้วก็คาดว่ามีประมาณ23คนเนี่ยที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เป้าหมายของปฏิบัติการภาคพื้นของอิสราเอลอีกส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนก็คือเพื่อเอาชนะฮามาส ซึ่งเป้าหมายใหญ่นะคะของการทำสงครามที่เขาประกาศเอาไว้ก็คือขจัดศักยภาพทางการทหารแล้วก็การปกครองของฮามาสในฉนวนกาซาให้ได้เราไปฟังเสียงของโฆษกกองทัพอิสราเอลกันค่ะ
צה"ל בהובלת פיקוד הדרום פתח במבצע מרכבות גדעון בהתאם להנחיית הדרג המדיני. אנחנו יוצאים למבצע כדי לממש את כל מטרות המלחמה בעזה, השבת החטופים ומיטוט שלטון החמאס. חשוב להדגיש, אנחנו נדע להתאים את עצמנו לכל התפתחות. התחלנו בלילות האחרונים במהלכי מכת הפתיחה, וכעת פועלות ברצועת עזה 5 אוגדות. למבצע 3 עקרונות מרכזיים. העיקרון הראשון, שליטה מבצעית במקומות בהם נפעל, טיהור המרחבים מאויב ופגיעה בתשתיות טרור מעל הקרקע ומתחתיה. העיקרון השני, הנעת האוכלוסייה לשם הגנתה מהמרחבים בהם אנחנו פועלים, תוך פגיעה במשילות חמאס. העיקרון האחרון הוא פגיעה במערכת הפיקוד והשליטה של החמאס. נפגע במפקדיו וביכולות שנותרו לו, עד למיטוט צבאי ושלטוני.
มีรายงานจากเจ้าหน้าที่การแพทย์นะคะว่าการโจมตีทางอากาศภายใต้ปฏิบัติการครั้งใหม่ของอิสราเอลเนี่ยได้ฆ่าชีวิตคนในกาซาไปอย่างน้อย103คนตลอดคืนวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์แล้วก็การโจมตีด้วยระเบิดเนี่ยทำให้โรงพยาบาลหลักแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของกาซาเนี่ยต้องปิดทำการนะคะเนื่องจากรายงานระบุว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีโดยตรงด้วย และล่าสุดค่ะกระทรวงสาธารณสุขในกาซานะคะที่ดำเนินการโดยฮามาสเนี่ยก็ระบุว่าโรงพยาบาลรัฐ3แห่งทางตอนเหนือของกาซาเนี่ยต้องหยุดให้บริการไปแล้วท่ามกลางการโจมตีอันดุเดือด ส่วน BBC ก็รายงานว่าในช่วงวันอาทิตย์นะคะ IDF เนี่ยได้โจมตีหลายจุดรวมถึงโรงพยาบาลทางตอนเหนือของกาซาแล้วก็โจมตีเมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ด้วย โดยชาวเมืองในข่านยูนิสบางคนที่สูญเสียทั้งครอบครัวไปจากการโจมตีเนี่ยบอกว่าพวกเขาไม่เข้าใจนะคะว่าอิสราเอลต้องการอะไร แล้วตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ไม่มีทั้งน้ำอาหารนะคะแล้วก็จะไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ใช้งานโรงพยาบาลก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะคะโดยบอกว่าสิ่งที่ต้องเจออยู่นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เราลองไปฟังเสียงนะคะ ชาวเมืองข่านยูนิสในกาซากันค่ะ
مش عارفة شو اللي بدهم إياه، إيش بدهم، بس زعزعة الأمن والأمان في بلدنا، تجويعنا. يعني أقسم بالله العلي العظيم حرام اللي بيصير فينا. يعني لا في أكل، لا في دواء، لا في شرب، بتروح على المستشفى ما بتلاقي إشي، تقتل 30 40 نفر، تدمر أسر كاملة، عشان إيش؟ أي مطلوب؟ أي مطلوب؟ فيش مطلوبين عندنا.
צה"ל בהובלת פיקוד הדרום
ทั้งนี้การประกาศโจมตีภาคพื้นรอบใหม่เนี่ยมีขึ้นหลังตลอด 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะอิสราเอลก็ได้ดำเนินการในสิ่งที่เขาเรียกว่าการโจมตีเบื้องต้นแล้วก็อ้างว่าโจมตีเป้าหมายของฮามาสไปแล้วนะคะกว่า 670 จุดเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการกีเดียนชาริออต
במהלך המבצע נגביר ונרחיב את השליטה המבצעית ברצועת עזה, תוך ביתור הרצועה והנעת האוכלוסייה לשם הגנתה,
ขณะ ที่หน่วย งานสาธารณสุข ในฮามาสขออภัย ค่ะในกาซาที่ดำเนินการโดยฮา มาสก็ระบุนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตไปหลายร้อยคนจากการโจมตี
בכל המקומות בהם נפעל. כפי שאמרתי בעבר,
ตลอดสัปดาห์ที่
מתקדמים על פי תוכנית סדורה בהדרגה.
ผ่านมาแต่ว่า อิสราเอลเนี่ยโทษฮามาสบอกว่าเป็นเพราะฮามาสเนี่ยไป
התחלנו בלילות האחרונים במהלכי מכת הפתיחה,
ปฏิบัติการในพื้นที่
וכעת פועלות ברצועת עזה 5 שלוחות.
ของพลเรือนค่ะ
למבצע שלושה עקרונות מרכזיים.
หลังจาก ที่กองทัพอิสราเอลเนี่ยได้ประกาศเปิด ฉากปฏิบัติการภาค
העיקרון הראשון, שליטה מבצעית במקומות בהם נפעל.
พื้นดินครั้ง ใหม่นะคะ
טיהור המרחבים מאויב
ทำเนียบ นายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนี่ย
ופגיעה בתשתיות טרור מעל הקרקע ומתחתיה.
ก็ออกมาบอกว่าจะอนุญาตให้มี การจัดส่งอาหารปริมาณที่เขาเรียกว่า
העיקרון השני, הנעת האוכלוסייה לשם הגנתה, מהמרחבים בהם אנחנו פועלים,
ปริมาณพื้นฐานเนี่ยเข้าไปใน กาซา
תוך פגיעה במשילות חמאס.
หลังจากที่อิสราเอลเนี่ยปิดกั้นการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในกาซายาวนานกว่า 10 สัปดาห์แล้วนะคะตั้งแต่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาโดยการปิดกั้นการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปเนี่ยอิสราเอลให้เหตุผลว่า เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะใช้ การปิดกั้นนี้เนี่ยกดดันขั้นสูงสุดนะคะให้ฮามาสปล่อยตัวประกันแล้วก็เป้าหมายสูงสุดก็คือโค่นฮามาสแล้วก็เจ้าหน้าที่อิสราเอลเนี่ยก็กล่าวหาฮามาสว่าขโมยความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่ถูกส่งเข้าไปแล้วก็เอาไปใช้ในกลุ่มกองกำลังของตัวเอง อย่างไรก็ตามนะคะมาตรการปิดกั้นการส่งความช่วยเหลือของอิสราเอลเนี่ยถูกวิจารณ์หนักอย่างมากนะคะจากองค์กรให้ความช่วยเหลือนานาชาติแล้วก็สหประชาชาติเองด้วยนะคะบอกว่าอิสราเอลเนี่ยใช้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเป็นอาวุธทางการเมืองนะคะแล้วก็การเลือกใช้วิธีนี้เนี่ยจะทำให้ประชากรในกาซาทั้งหมดนะคะมีอยู่ราวกว่า2ล้านคนเนี่ยต้องได้รับผลกระทบนะคะเสี่ยงที่จะเจอกับวิกฤตความอดอยาก โดยหลังประกาศว่าจะยอมให้มีการส่งอาหารนะคะปริมาณจำกัดเข้าไปในกาซาเนี่ยเนทันยาฮูก็บอกว่าอิสราเอลเนี่ยจะทำให้แน่ใจนะคะว่าฮามาสจะไม่ควบคุมการกระจายความช่วยเหลือแล้วก็บอกว่าจะทำให้แน่ใจว่าความช่วยเหลือเนี่ยจะไม่ถูกส่งไปยังนักรบของฮามาสแต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคุณผู้ชมในเรื่องว่าอิสราเอลเนี่ยจะเปิดทางให้ส่งความช่วยเหลือเข้าไปได้วันไหนแต่อย่างไรก็ดีนะคะมีรายงานจากรอยเตอร์สออกมาเนี่ยนะคะบอกว่า มีรถบรรทุกประมาณ50คันนะคะที่ขนอาหารนะคะแล้วก็น้ำมันประกอบอาหารเนี่ยได้รับอนุญาตนะคะให้จะได้รับอนุญาตให้เริ่มนะคะเข้าไปในกาซาได้ในวันจันทร์นี้นะคะก็เดี๋ยวเราต้องมาดู ประเด็นนี้กันต่อนะคะว่าความช่วยเหลือเนี่ยจริงๆแล้วถูกส่งเข้าไปนะคะได้อย่างที่บอกหรือไม่นะคะแต่อย่างใดก็ดีนะคะปฏิบัติการภาคพื้นที่เปิดฉากขึ้นในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันยิ่งทำให้โอกาสที่เราจะได้เห็นนะคะการเกิดสันติภาพในกาซาเนี่ยมันยิ่งริบหรี่นะคะแต่ว่าที่มันน่าสนใจก็คือการที่อิสราเอลออกมาประกาศว่าจะมีการโจมตีนะคะออกมาประกาศว่าได้เปิดปฏิบัติการภาคพื้นรอบใหม่ในกาซาเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะพร้อมๆกับที่มันมีการเจรจาอยู่ในกาตาร์นะคะระหว่าง ผู้แทนนะคะจากของอิสราเอลแล้วก็เจ้าหน้าที่ของฮามาสเองเนี่ย มีการเจรจากันในกาตาร์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์นะคะเพื่อที่จะหาทาง ให้เกิดนะคะการหยุดยิงรอบใหม่ขึ้นอย่างไรก็ดีเนี่ยรายงานบอกว่าการพูดคุยระหว่างสองฝ่ายเนี่ยไม่มีความคืบหน้านะคะจุดที่มันเห็นต่างกันมากๆเนี่ยก็คือเรื่องของการที่ฮามาสเนี่ยต้องการให้ยุติสงครามถาวรส่วนอิสราเอลเนี่ยก็ต้องการให้ฮามาสนะคะปลดอาวุธอย่างสมบูรณ์ซึ่งนี่ก็เป็นจุดสำคัญนะคะที่ทำให้การเจรจาเนี่ยมันไม่มีความคืบหน้า ซึ่งสื่อต่างประเทศหลายสำนักนะคะก็รายงานอ้างอิงแถลงการของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลเนี่ยบอกว่าการคุยที่กาตาร์เนี่ยเป็นการเจรจาเรื่องของการปล่อยตัวประกันทั้งหมดนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเนรเทศผู้ก่อการร้ายฮามาสแล้วก็เรื่องของการปลดอาวุธในฉนวนกาซานะคะอันนี้เป็น agenda เป็นวาระที่ฝั่งอิสราเอลออกมาบอกนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะคะที่อิสราเอลหยิบไปคุยนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่อาวุโสของฮามาสเนี่ยเผยกับ BBC บอกว่าไม่มีความก้าวหน้าในการเจรจาตอนนี้เพราะอะไรนะคะฝั่งของฮามาสเนี่ยก็กล่าวหาว่าเป็นเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยแหละดึงดันต่อเนื่องในเรื่องของจุดยืนนะคะ BBC เนี่ยบอกว่าฮามาสแสดงความต้องการนะคะที่จะปล่อยตัวประกันทั้งหมดในเฟสเดียวบนเงื่อนไขนะบนเงื่อนไขที่ว่ามีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงที่ครอบคลุมแล้วก็ถาวรซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อิสราเอลปฏิเสธแล้วก็ทีมเจรจาที่ไปคุยเนี่ยก็ไม่มีอำนาจใน
זה יום היסטורי בתולדות המזרח התיכון.
การตัดสินใจ ประเด็นหลัก ขณะที่ฮา มาสเนี่ยก็ปฏิเสธเรื่องของการหยุด
המשטר באסד דמויה מרכזית בציר הרשע של איראן.
ยิงชั่วคราวนะคะ โดยฮามาสเนี่ยเสนอปล่อยตัวประกันทั้งหมดเพื่อแลกกับนักโทษชาวปาเลสไตน์นะคะแล้วก็
המשטר הזה נפל. זוהי תוצאה.
การเสนอให้อิสราเอลเนี่ยถอนกำลังทั้งหมดออกจากกาซาแล้วก็เปิดทางนะคะให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้ามาเจ้าหน้าที่ฮามาสระบุว่าจุดยืนอิสราเอลเนี่ยไม่เปลี่ยนนั่นคือต้องการให้มีการปล่อยตัวประกันโดยไม่มีคำมั่นเรื่องของการยุติสงครามซึ่งก็ทำให้สิ่งนี้เป็นประเด็นเหล่านี้เนี่ยกลายเป็น ช่องว่างนะคะระหว่างข้อเสนอจากสองฝ่าย ทั้งนี้ค่ะสงครามในกาซาเนี่ยเริ่มต้นขึ้นหลังฮามาสโจมตีทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2023 นะคะซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะประมาณ 1,200 คนแล้วก็กว่า 250 คนเนี่ยถูกจับเป็นตัวประกันมีพลเมืองของหลายชาตินะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการทยอยปล่อยตัวออกมาเป็นระลอกระลอกนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่า BBC ก็รายงานว่ามีตัวประกันเนี่ยที่ยังคงอยู่ในกาซาเนี่ย ประเมินว่ามีประมาณ58คนนะคะแล้วก็มี อาจจะ มีอยู่ประมาณ23คนน่าจะมีอยู่ประมาณ23คนเนี่ยที่เชื่อว่ายังคงมีชีวิตอยู่นะคะซึ่งการที่ฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคม 2023 เนี่ยมันก็ทำให้อิสราเอลตอบโต้นะคะตอบโต้ใหญ่เลยด้วยการเปิดสงครามในกาซาซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยก็มีรายงานนะคะว่าปฏิบัติการของอิสราเอลเนี่ยก็ส่งผลให้มีชาวปาเลสไตน์ในกาซาเนี่ยเสียชีวิตแล้วกว่า 53,000 คน นับตั้งแต่ปฏิบัติการนี้เกิดขึ้นนะคะเมื่อเดือนตุลาคมปี 2023 ค่ะ